โอ้สวยฮะ
มันเป็นจักรนอตนะนะออมไซคิลืม
เศษสามที่สี่ของจอเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันแก้แบบนี้เหรอ
อุ้ย
กดเกียร์แบบนี้แหละครับพี่เป็นไงกูเปิดไปตั้ง
เหี้ย แกแย่แย่เฮ้ย
เดี๋ยวกูพังให้กูพังให้
อุ้ยไม่โดน โอเค
สวยสวยเออมาดิไปเกียร์มาดิมาดิ
โอเค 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 กูโจจิยาทีวีอะไรวะ
เกียร์ ตบพวกกู
อืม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 มานี่มึงอะเอาดิบูม
อืมอืม
เอ อนั่นแหละบูมโอ้ยเชี่ยวันนี้แม่งแบบ
ยังยัง
ที่แม่งแบบวันนี้เลยอะ
ยัง
บูมออกมานะไอ้ที่ออกมาได้บูมนะ
ยังยัง สุดท้าย
กูขอเล่นทุกครั้งที่กู
แมทอัพ สองร้อยมาจี
สองร้อยบาทอะ สองร้อยบาทอะ
เฮ้ยเขาปรึกษากันแล้วเขากำลังคุยกันอยู่เขากำลังนี่กันอยู่
เปลี่ยนตัวเหรอ ถึงกับเขาต้องเปลี่ยนตัวเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเกรดสามกะตาย
ไม่น่ารอดละ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ตายดิ
โอ้โหเอางี้เลยเว้ย เอางี้เลยเว้ย สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผมก็มาลงคลิปแข่งคลิปสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าแข่งมันจบลงไปแล้วนะครับผมก็มาเชียร์กันว่า พี่โจจะชนะในทัวร์นาเมนต์นี้หรือเปล่านะครับผมคนอุดรจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมหรือว่าหยุดลงเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ตอนแรกๆจะค่อนข้างที่จะ เหมือนคลิปผมปกตินะครับผมมันๆแต่ว่าหลังๆนะครับผมมันเริ่มจริงจังมากขึ้นนะครับผมเพราะว่า ชัยชนะมันอยู่แค่เอื้อมนะครับผมต้องจริงจังกันนิดนึงนะครับผมหวังว่าคงเข้าใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละไป ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ได้เล่นด่านนี้แน่นอน
เอาดิเฮ้ยของแท้จริงภูมิของแท้จริงของแท้จริง
กูรู้สึกมา มาแล้ว
นั่นเลสวนเหรอวะ
เอ็กโควอลวิก
กูขอลองหน่อยวะภูมิกูขอลองก่อนนะโอเคเพื่อน
นั่นเลยสวน ได้มาดิ ได้ได้ได้
assist ให้กูด้วย assist มา เออโอ้ยภูมิกูลองก่อนแล้วภูมิ
เฮ้ย ไปแล้วไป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 
ยี่บ่ายแล้วภูมิ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ที่ทำไม เชี่ยไอ้ combo เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้ combo เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้เชี่ยมันเก่งตัวนี้มันเก่งภูมิ แม่ แม่งแม่งแม่งอ๋อภูมิมานะภูมินะ
โอ้ โอ้
โอเค
เออ
อืมอืมไปเลยภูมิไปเลย
อืมโอ้ย
ฟูลี่เลย
ฟูรี่เลยว่ะ อืม
สวยภูมิสวย
โอ้คอมมานด์แกร็บทีเผา
จับ
เออ
เวลาฟูรี่ไปประมาณหนึ่งในห้าได้ฮะสลับฟังมาฮะเปิดเบรกโดย JOJIYA
บ่อยๆนี่ดีมาก เห็นอย่างนั้นมันเสียเฟรมอยู่นะมันไม่ได้เฟรม
ไม่อยากให้
อ่า
ปกติยับได้
ฝั่งเมาโดนทำร้ายจนเกินไปสลับฟังมาอีกครั้งฮะ
ไม่อยากให้บอกเมาโดนทำร้ายจนเกินไป
โอ้แล้วแรงเหลือเกินเพราะนี่คือ Echo Fury ไงล่ะ
ใช่
สามเกตโอ้สวยฮะ
มันเป็นจักรนอตนะนะออมไซคิลืม
เศษสามที่สี่ของจอเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันแก้แบบนี้เหรอ
อุ้ย
กดเกียร์แบบนี้แหละครับพี่เป็นไงกูเปิดไปตั้ง
เชี่ย แกแย่แย่ โอ้ยบูมกูดึงไม่โดนใช่ไหมบูมตัวเกือบตัวเกือบโอ้เกือบเกือบแล้วกู
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยชิบหาย โอเคโอเคโอ้ยัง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 โอ้ยโบจีได้อยู่โบจีนิดนึง
เวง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 
โอเคกูยังไม่ออกมานะ
เย็นแม่ไงเย็นเฮ้ยเอากูกูกูตบมือซะรอเลยเยี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยสวย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูพังให้กูพังให้
โอ้ยไม่โดน โอเคโอเคโอเค โอเค
เนี่ยนี่มาดิเนี่ย
กูโจจิยาทีวีอะไรวะกูดึงให้กูดึงให้
อืมอืมอืม
กูสวยภูมิสุดยอดแล้วมันสุดยอดนะภูมิ
อืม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 
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
อืม มูจิมูจิ
เฮ้ยภูมิภูมิภูมิโบราณสตันเน็ตตูม
เออ อืมเอาต่อมูจิโอ้ย
เฮ้ยปุ๊บนี่ไงลีดกูลีดกูลีดกูลีด
สวยมูจิสวย โอ้ยสวยสวยมูจิมูจิ
เฮ้ยกูลีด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 แค่นั้นแหละกูลีดโอ้ยกูเท่แล้วบอกกูเท่
อันนี้ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้นี่มันวันของพวกกู
อืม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 
ฟังไหม
แม่งแม่ง
โจเมาโจเมาโจเมาแฮชแท็กโจเมา
โจเมาโจเมาแฮชแท็กโจเมา
โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอันนั้นเพื่อนกูไม่ใช่กูนะ ลาก่อน
เฮ้ยมูจิมึงให้สัญญาณกูก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
สวยสวยภูมิสวยมาก
อืมอืมอืม กิ้ง
ผลักออกให้
โอ้ยโอเคหัว
โอเคภูมิสวย
จับ
สวยภูมิหนวดได้นะ ฮึบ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 
ปั๊บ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  ปั๊บมูจิ
ฮึบ ฮึเร่
เออหนวดตี
อันนี้ไว้ลงเวลาไว้กูจะออกมาช่วยเรื่อย มานี่มึงอะเอาเลยภูมิ
อืมอืม
เอ อนั่นแหละภูมิโอ้ยชิดวันนี้แม่งแบบ
อืม ยังยัง
วันนี้แม่งแบบวันนี้เลยอะ
ยัง
ภูมิออกมาเลยนะไอ้ที่ออกมาได้ภูมินะ
ยังยัง กูว่าแล้ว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 
สวยภูมิไอ้เหี้ยอีสปอร์ต
อืมมานี่ชอบ
โอ้ โหยัดแค่ภูมิแม่งลิ้นจัดอะ
อืมอืม
เออเอ้ยกูดึงไอ้ภูมิ
อืม
ไอ้เหี้ย
อืมเฮ้ยกูจี
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่กูไม่มีเบสกูไม่มีเบส
กำลังจะหลอก ไปเลยไปเลย
ผลักไม่ได้โอเคผลักให้
โดด เออ
ภูมิมีตัวช็อกอยู่
จับเลย
โอ้โหสุดยอดภูมิไอ้เชี่ยเฮ้ยวันนี้กูแบบเราแม่งเราแม่งเท่ชิบหายเลยว่ะจริงๆป่ะ
อีลาอีอีลาอีอยู่กับแกปเปอร์กูก็เป็นแกปเปอร์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออโคตรเมี่ยง กูเกิดมาในตรงนี้ป่าเถื่อนเข้าใจปะ
เฮ้ย เราเออจบแล้วเหรอ
จบแล้วเราชนะ
โอ้โห
เราชนะ จีจีครับ
อะไรวะเนี่ย
จีจีครับ
จีเลย
จีจีครับโจย่าโนหนึ่ง
สองร้อยวจีในในโนสอรอเราอยู่
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาผิว ไดโนเสาร์สองร้อยบาทสองร้อยบาทห้อง
รออยู่
และหลังจากเนี้ยก็จะเริ่มเครียดแล้วนะครับผม ถ้ากูวิ่งเข้าไปจับเลยเสียงแม่งว่ากูชอบจริงเสียงว่ะโทษที
ไปลองดูลองดูไม่เสียหาย
ลองดู กูว่าเกิดมามันต้องเปิดโลกและ assist แน่ๆเลย
เออ ใช่ปะตามสเต็ป
เฮ้ย
ว่าจีไม่ใช่วะเอ้ยเอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ เฮ้ยตอนนี้จะได้ดีกว่าปักให้เอาโดนดึง
โอ้ยเชี่ย
เขาดูโหดนะเนี่ย
ดูโหดดูโหดตึงอยู่ตึงอยู่ แต่หลุดคอมโบบ่อยนะ
อยู่คอมโบบ่อยอยู่ โอ้โหเกรดสามกะตาย
ไม่น่ารอดละ ไปเลยไปเลย
นี่ไง
โอเคสวย
นี่ไงกูเตรียมตัวตลอด อืมอืม อืม อืมอืมอืม
สวย โอจีลองเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย
อืมอืมกูไปที่นอนหน่อย
สวย
นี่
สวย
นี่แหละกูลีดแล้ว โจลีดแล้วจบโจลีดคือจบไปภูมิสวยนี่สวย
กดดันกดดันกดดัน
สุดยอด
อืม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากสุดสุดยอดจริงๆแม่งเอ้ยกูแม่งแกปเปอร์ว่ะ
ใช้หนวดกดดันเลย สวย สวย
วู้ฮู้
เออ
วู้ฮู้โทษทีโทษทีพี่เมนโบเทมคินว่ะ
โมจิยามาว่ะ
เฮ้ยชิบหายละ
อุ้ย ฟูรี่ได้อยู่ไม่ต้องห่วงเล่นไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวกูเล่นไป
แล้วแล้วกูปรุงก่อนนะหลังจากนี้
ได้
โอเค
เฮ้ยกู combo กู
เฮ้ยสวยโมจิ
combo ไม่ทีเองอะภูมิ
โมจิระวังนะ
เฮ้ยโอ้โหภูมิกู ไม่น่าเลยว่ะกูจะกดกูจะกด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
parry ท่าเมื่อกี้เว้ยกูจะกด parry ท่าเมื่อกี้เว้ยอยากรู้มันได้ไหมเหมือนกูกดเร็วไปว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กู
เฮ้ย อือนั่นละ
สวยภูมิสวยมาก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 มันจะ
กูรอจังหวะนี้เฮ้ยนั่นไงสัตว์อ้ืม
นั่นไงกูว่าแล วสวยสวย กูยังไม่ค่อยออกมานะเพราะเดี๋ยวกูตาย กูจะภูมิอันนี้มันผลิตได้สวย
อืออืออือ
สุดยอดภูมิแต่ถ้ามึงอันนี้กูอันตีได้นะ
อือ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  ดิ
yes K สวยภูมินั่นแหละ
มาชอบ
ไปต่อเลยภูมิไปต่อเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ได้ได้ได้ แข็งไม่เป็นไร อืมชอบหรอชอบหรอ
สวย
อืมอืม
สวยภูมิขอซับ
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแม่ง
มาวะ
แม่งมันเป็นบุญกูจริงที่เกิดมาเป็นเพื่อนคนชื่อภูมิเลยจริงนะมันเป็นบุญกูจริง
เฮ้ยเรียกกูว่าเมากูถึงจะเก่ง
ไอ้บ่
กูมันกระจอกไป <laughs> เมา
เมาเชี่ย เมาเมามาดิมาสุดท้าย
สุดท้าย
กูขอเล่นทุกครั้งที่กู
match up สองร้อยเมื่อกี้
สองร้อยบาทอ่ะคือสองร้อยบาทอ่ะ
เฮ้ยเขาปรึกษากันแล้วเขากำลังคุยกันอยู่เขากำลังอันนี้กันอยู่
เปลี่ยนตัวเหรอ อ๋อ ชิบหายแล้ว
เอาว่ะเขาเปลี่ยนตัวจริงด้วยเดี๋ยวไม่ไม่ว่ายังดูดีกว่าบอมอยู่คิดว่านะแต่ว่าดาเลียนนี่ค่อนข้างยากอยู่
ก็มา ส่วนตัว ส่วนตัวกูชอบเจอบอมมากกว่าแต่ก็ ถึงกับเขาต้องเปลี่ยนตัวเลยอย่างนั้นเหรอก็จัดไป แต่กูจะกดดันเหมือนเดิมเหรอภูมิกูเป็นคนแบบนี้แหละปล่อยไอซิดบ่อยๆภูมิ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
กูเกิดมาเป็นคนแบบเนี้ย
ให้กูออกมาเลยไหมออกมาเลยกัน
ออกมาเลยก็ได้ภูมิ
มึงโดดเลยนะ โอเคกูโดน สวยให้ไหมให้ไหม
วู้ฮู้ออกมาแล้วก็ได้ภูมิ เดี๋ยวกูจะรอไปดึง assist สุดยอด กูดึงพลาด
โอเคเขารู้แล้วกูชอบโดด
anti-air
กูน่าจะไม่รอดว่ะ
โอ้โห
เหลือแค่เลียสกับเอ็กโคอีกนิดหน่อยเดี๋ยวกูพยายามช่วยช่วย ไม่ได้สวยเมื่อกี้ สวย
โอ้แม่งพลาดกู combo หลุดเมื่อกี้กูไม่ค่อยได้ combo ตรงนั้นเท่าไหร่
ไม่ไปเลย
พลาดเอง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันไม่ต่อไม่ต่อ
โอ้โห
กูตายเลย
โอ้โหอย่างนี้เลยเว้ย
เอางี้เลยเว้ย
โอ้ย เอาว่ะ
เอามันเอามันเอา อืมแม่งเอ้ย มันนี่ดิ อืม เบี่ยงก่อนภูมิว่ากูไปดึงกระโดดบ่อยเดี๋ยวกูว่ากูดึงให้ อย่างงี้ภูมิอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ดีกว่า
อืมอืม โอ้ยเชี่ยไม่น่าไป
หักให้
โอ้ยโอ้เชี่ยลืม
อืม
ตัดไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขียนพลาดพลาดพลาด
สองร้อยบาทภูมิจำไว้
โอ้ย
โอ้โดนชนเว้ยเฮ้ยคอมโบไม่ติดคอมโบไม่ติด
เชี่ย อืม
สวยภูมิสวยเข้ามุมอย่างนั้นแหละกดดัน อีกคุบว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมันพลาดมันพลาด เฮ้ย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 ภูมิแม่งไอ้เหี้ยมึงแม่งสุดยอดเลยว่ะไอ้สัส ภูมิเดี๋ยวกูดึงข้างบนให้
เมื่อกี้สแปมสแปม
นั่นแหละ
โอเค
บอกไปเลยภูมิ
โอเค
บ่ต้องกดดันกูจัดการเอง
ชิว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 
กูจัดการเอง กระโดดมาดิที่อ้าว
รอบนี้ไม่โดดเลยแต่ว่าได้อยู่
นี่ไง
อืมหยิบให้
นั่นแหละภูมิ มานี่ดิ อืม มานี่ดิมานี่ดิ
สวยสวยให้ออกไหม
ไม่ต้องกูจัดการเองภูมิ
โอเคโอเค โอเคสวยโมจิสวย สวย สวยโมจิ
นี่แหละ
สวย
set up นี่แหละ set up เว้ย
สวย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 ลองฟูรี่นะอย่าประมาท
ได้ภูมิ อืมพลาดเอง
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ โอเค
กูรอมันกระโดดมา
โอ้โหโดนด้วยสวย ฟูรี่มาแล้วระวังระวัง
อุ้ยอุ้ย
ดึงให้ดึงให้เอาชัวร์เอาชัวร์
สวยภูมิ ภูมิกูต้องนะ
สวย ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้
ภูมิออกมาเปลี่ยนนะออกมาเปลี่ยนเลยนะออกมาเปลี่ยนเลยนะ
กำหนดไว้กดดัน
โอเคกดดันไปภูมิอย่างนี้แหละ ออกมันตีไว้ ดึงพลาดไม่โดด
อืมอืมหัว
ไว้ภูมิ
อุ้ย เฉียร์พลาดไปเลยไปเลยได้อยู่ได้อยู่ไอ้ฟูเรียมหมดละ
กูตาย
อืม อุ้ย
ไอ้เชี่ยเอ
โอ้โห้
ยเดียวไอ้สัตว์ เชี่ยโคตรเสียดายเลยว่ะ แม่งกูเหลือสองแท้ๆพลาดพลาดพลาด เฮ้ยแม่งนิดเดียวไอ้สัตว์เดียวพี่ผายอ่ะกูพลาดด้วยกูพยายามจะไปดึงอากาศมันบ่อยเกิน
เออ
น่าจะดูบ่อยกว่านี้ ไอ้เชี่ยแม่งแบบฟันฟันโดนมือกูอ่ะ นั่นเลย ก็เดาผิดนะเนาะ นิดเดียวบูมนิดเดียว โอ้โห
แข่งจบแล้วบ่
จบแล้ว
เออ
แม่งสูสีสัตว์อะ
นะ
ชนะคู่หนึ่งแต่แพ้อีกคู่แบบสูสีสัตว์อะสูสีสัตว์จริงๆอะคือพลาดจริงๆอะมันคือไฟมันคือ
อ๋อ เดือดเลย
fighting จริงๆอะคือครูภูมิสู้ได้เลยวันนี้ไม่มีใครไม่มีใครที่แบบว่าอันนี้โอกันเลยอะสู้ได้เลยเว้ย
Yeah.
แม่ง ติดที่แบบว่าเขาเสือกอ่านออกพอดีเว้ย แม่ แม่ผมแม่แม่ว่ะ